Teana นะผมว่ามันดูโฉบเฉี่ยวแล้วดูมีสไตล์เป็นเอกลักษณ์ดีนะครับโคตรนุ่มเลยเบาะ นุ่มมากผมบอกให้ว่าเบาะโคตรนุ่ม โอ้โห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 
ใครที่ดูคลิปแล้วยังไม่ได้กด subscribe นะครับ กดเถอะนะจะถึง10,000 sub แล้ว ขอร้องอ่ะ กดเลยนะ ถ้ากดแล้วไปดูคลิปกันไป
เอาละครับทุกคนครับกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับรายการพูดไปเรื่อยนะครับทุกคนแล้ว EP นี้เนี่ยก็ยังนึกไม่ออกอะทุกคนต่อจาก EP ที่แล้วที่ผมบอกว่าจะมีทั้ง Teana ทั้ง Sienta ใช่ไหม อยากได้ คันไหนดีอะ แต่ เอาเป็นว่าเอา Teana ก่อนดีกว่าทุกคนนะแล้วเดี๋ยว Sienta เนี่ยไปคลิปต่อไปจาก Teana ดีกว่านะครับเดี๋ยวแล้ววันนี้เรามาดูเจ้า Teana คันนี้ นะคันนี้เลย ผมขับมาโชว์เลยดีกว่านะฮะว่าคันนี้จะมีดีมีเด่นอย่างไรแล้วก็จริงๆผมเคยรีวิวไปแล้วนะที่เป็น Teana ตัวปี 2014 ใช่ไหมสีดำใครที่แบบเคยดูอยู่จะรู้ว่าผมเคยรีวิวไปแล้ว250 XV เนี่ยเป็นสีดำนะครับแล้วก็ตัวนี้ก็เคยรีวิวไปแล้วด้วยนะคันนี้เป็น200 คันนี้เป็น 250 นั่นเองเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าไอ้2คันนี้เนี่ย มันแตกต่างกันอย่างไรแล้วก็ราคาจะแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหนแล้วตัวไหนน่าใช้กว่ากันแต่ผมบอกได้เลยว่าน่าใช้ทั้งคู่นะครับแต่อยู่ที่ว่าเครื่องยนต์แล้วแหละว่า ทุกคนเนี่ยอยากจะได้เครื่องยนต์ 2,000 หรือ 2,500 นั่นเองเดี๋ยวเรามาดูคันนี้กัน มาทุกคนเดี๋ยวเรามาดูทุก detail และรายละเอียดของเจ้า Teana คันนี้กันดีกว่านะครับคันนี้เป็นปี 2014 นะครับก็ XV 250 XV เป็นปี 2014 ตัวนี้มี Bird Eye View เหมือนกันนะครับเหมือนกับตัวสีดำที่ผมเคยรีวิวไปแล้วเหมือนกับตัว สีเทาที่ผมรีวิวไปเหมือนกันเลยนะครับมี Bird Eye View ก็คือนี่ กล้องตรงข้างหน้านะครับข้างหลังแล้วก็กล้องตรงกระจก ตรงนี้เห็นไหมไฟโปรเจคเตอร์นะครับมีไฟโปรเจคเตอร์มีไฟตัดหมอกด้านล่างแล้วก็ไฟเลี้ยวอยู่ด้านล่างนะครับ ผมชอบรูปลักษณ์ของ Nissan Teana นะผมว่ามันดูโฉบเฉี่ยวแล้วดูมีสไตล์เป็นเอกลักษณ์ดีนะครับกระจังหน้าโครเมียมใหญ่ๆแบบนี้เลยสไตล์นิสสันเลยนะครับทุกคนสีดำคันนี้เป็นสีดำด้วยมีเซ็นเซอร์มา 1.2 จุดนะครับด้านหน้าก็ไม่ต้องมีอะไรเยอะแยะมากมายครับเพราะว่าเขามี Bird Eye View อยู่แล้วนั่นเอง สวยนะ ยิ่งมองยิ่งสวยยิ่งมองยิ่งชอบ นอกจาก Accord 2.4 Tech ตัวนั้นเนี่ยจะมี Sunroof ใช่ไหมทุกคนแล้วตัวนี้ก็จะมี Sunroof มาให้เหมือนกันแต่ 2.4 Tech เนี่ยออกห้างราวๆ 1,799,000 บาทโหแพงมากนะครับตัวนี้ กับ 2.4 Tech Accord ที่ผมเคยรีวิวไปราคาใกล้เคียงกันเลย แล้วก็น่าใช้พอๆกันเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูdetail รายละเอียดด้านนอก ตัวนี้เป็นยาง Bridgestone Turanza นะครับ ตัวนี้เป็นยาง Bridgestone Turanza 215 55 R17 ตัวนี้ให้ R17 มาก็เพียงพอแล้วแหละ แต่ถ้าใครอยากได้ขอบ 18 ผมว่ามันก็หล่อใช้เล่นนะ หล่อหล่อเหมือนกันนะ แต่ 17 ก็เน้นความนุ่มนวลนะครับ การใช้งานใน ชีวิตประจำวันผมว่าตอบโจทย์แน่นอนนะครับสำหรับแม็กขอบ 17 และยางก็ไม่แพงเท่าไหร่ด้วยนะครับ ด้านข้างเป็นยังไงบ้าง ด้านข้างนี่ก็จะเป็น ตัวกุญแจ Keyless Go นะครับ ตัวนี้ ก็ตัวนี้ก็จะล็อกรถแล้วเห็นไหมแล้วก็กดล็อกปุ๊บ คันนี้ก็เพิ่งเข้ามาเหมือนกันนะครับทุกคน ทั้ง X1 ทั้งคันนี้แล้วก็เซนต้าที่จะรีวิวใน EP ต่อไปเนี่ยเพิ่งเข้ามาในวันเดียวกันทั้งหมดนะครับณวันนี้เนี่ยผมถ่ายคลิปวันที่ 9 สิงหาคมนะครับ 2563 คันนี้เพิ่งเข้ามาเมื่อวานนี้เอง แล้วก็ยังไม่ได้renovate หรือว่ายังไม่ได้ทำอะไรเลย แต่ว่าถ้าใครมาดูตัวจริงเนี่ยต้องโทรนัดล่วงหน้านะ เพราะว่าผมจะต้องเอาไปเก็บงานเก็บนี่เล็กๆ น้อยๆนะครับเผื่อมาแล้วไม่เจอรถนะทุกคน ด้านหลัง ด้านหลังเป็นไงบ้าง ด้านหลังก็เป็นทรงสไตล์Nissan Teana เลย เอ้ย ผมพูดผิดอ่ะ ผมไปบอกว่า 200 250อันนี้มัน 2.5 พูดผิดนะครับ อันนี้ 2.5 XV ตัวนี้เป็น 20 XL นะครับ ตัวนี้เป็นด้านหลังเนี่ยจะมีเซ็นเซอร์ให้ 1 2 3 4 จุดนะครับ แล้วก็มีกล้องถอยมาปุ๊บ เปิดได้เลยนะครับ ตัวนี้มีกล้องถอยมาแล้วก็เปิดฝาท้ายได้เลย ตัวนี้เนี่ยสามารถดึง เบาะได้ด้วยด้านหลังนะครับ เดี๋ยวผมดูให้ นี่นะครับ ก็ตัวนี้เนี่ยดึงมาก็จะเป็นแฟลตเลยพับแบบ 60 60 40 นะครับสำหรับเพิ่มช่องเก็บสัมภาระให้ได้มากกว่าเดิมนั่นเองนะครับ แต่ตัวนี้เนี่ยพอพับลงไปแล้วก็วางของยาวๆได้เยอะเลยนะครับ ตัวนี้ก็ประมาณ 300 ลิตรนะครับ ใส่ได้สบายๆแน่นอน แล้วยังเปิดตรงมาตรงนี้เนี่ยจะเป็นยางอะไหล่นั่นเองนะครับ ตัวนี้ยางอะไหล่ก็ยังมีครบเลยนะครับ มีอุปกรณ์ยางอะไหล่ให้เรียบร้อย เดี๋ยวเราไปดูinterior ภายในดีกว่านะครับ ว่าตัวนี้จะ มีอะไรเด่นกว่าเจ้าคันสีเทาอยู่ด้านหลังนี้บ้างนะครับไปเอาละทุกคนครับตอนนี้ผมก็อยู่ใน interior ของ Nissan Teana 25 XV 2.5 XV นะครับ ก็คันนี้ก็จะเป็น แบบ สีครีมครีมอ่ะ ภายในจะเป็นสีครีมหน่อยนะครับ ถ้าตัว 2 2.0เนี่ยจะเป็นสีดำนะครับ ภายในจะเป็นสีดำแล้วก็จริงๆแล้วไอ interior ของเขาเนี่ยถ้าเป็นตัว 2.5 XV เนี่ย ตัวลำโพงของเขาเนี่ยจะเป็นของ Bose นะครับ ทั้งหมดเลยทั้งรอบคันเลยนะครับจะเป็น Bose ทั้งหมดเลย แล้วก็ภายในเป็นสีครีมใช่ไหมมีพวงมาลัย multifunction นะครับ มี cruise control ด้วยนะฮะก็พวงมาลัยก็เป็นแอร์แบ็กแต่ว่าพวงมาลัยเขาผมต้องบอกได้ว่ามันเป็นดีไซน์ที่แบบ เป็นดีไซน์ที่แบบผมไม่ชอบอะ ผมรู้สึกว่ามันไม่มีความแตกต่างอะไรจากนิสสันอัลเมร่าไม่มีความแตกต่างอะไรจากนิสสันนาวาร่าเลยทุกคน Nissan Terra ที่เป็น PPV รุ่นใหญ่สุดของแบรนด์นิสสันเนี่ย ก็พวงมาลัยเนี่ย
แม่งทำพวงมาลัยเดียวกันหมดเลย
ใช่ทำพวงมาลัยแบบเดียวกันหมดเลยก็คือมันก็คิดง่ายดีนะไม่มี detail ไม่มีรายละเอียดอะไรต่างๆที่แบบ แตกแยกออกมาเลยนะครับทุกคนแต่ก็ติอย่างเดียวก็แค่เรื่องของดีไซน์ของพวงมาลัยเนี่ยนะครับแต่อย่างอื่นเนี่ยผมว่าโอเคผมว่าชอบเลยแหละถือว่า9เต็ม10เลยนะทุกคนเพราะว่าภายในเนี่ยเขาน่าใช้มากๆเบาะ memory เบาะนะครับทุกคนมีถึง2 memory นะครับแล้วก็เวลาผมสตาร์ทรถเนี่ยที่ผมชอบเนี่ยเวลาผมสตาร์ทรถ ผมดับเครื่องใช่ไหมผมออกปุ๊บเห็นไหม เบาะเขาจะถอยออก เวลาผมสตาร์ทรถเข้า เห็นปะ ปุ๊บมันจะดันเบาะเข้าไปเองผมไม่ได้จับเลยนะเราแค่เซตค่าไว้นะครับว่าเราจะใช้ memory ไหนแค่นั้นเองเดี๋ยวเขาจะถอยออกมาสุดอยู่แล้วเพื่อให้เราเข้าออกได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับ แล้วก็ มีม่านด้านหลังมาให้นะครับ ตรงนี้มีม่านด้านหลังปุ่มตัวนี้จะมีอยู่ทั้งหมด โอ้โห1 2 3 4 5 ปุ่มนะครับมี traction control มีม่านหลังไฟฟ้านะครับมีปุ่ม eco mode นะครับแล้วก็ปุ่ม parking นะครับปุ่มเซ็นเซอร์รอบจุดนั่นเองนะครับตัวนี้สามารถเปิดและปิดได้แล้วก็ปุ่มที่5เนี่ยจะเป็นปุ่มเปิดฝากระโปรงท้ายนั่นเองนะครับแล้วก็มีช่องเสียบบัตรไว้ด้วยตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยก็จะมาสามารถ trip reset เราจะสามารถ reset ตรงเลขทริปอะครับจากตรงนี้ได้เลยแล้วก็ มีไฟ นี่สามารถเราเปิดแสงจากหน้าปัดไมล์เนี่ยนะครับจากตรงนี้ได้เลย แล้วด้านข้างนะทุกคนเป็นลายไม้ทั้งหมดเลยนะเป็นลายไม้ตรงนี้เป็นลายไม้ตรงนี้ก็เป็นลายไม้ทั้งหมดผมว่าสวยและดูหรูดูดีมากๆเลยนะครับ แอร์เป็น auto dual zone โอเคอันนี้รู้ๆกันอยู่แล้วนะต้อง auto และ dual zone อยู่แล้วนี่ bird eye view นะครับมี bird eye view ทั้งหมดเลยแล้วก็ กล้องถอยด้วยนะครับตัวนี้เจ๋งไปเลยนะพวงมาลัย multifunction sunroof เปิดได้ตัวนี้ one touch นะครับ เปิดซันรูฟปุ๊บเป็นไง แล้วก็ปิด เดี๋ยวผมขอเซตท่านั่งก่อน โอเคแล้วล่ะเดี๋ยวเราไปดูผู้โดยสารตอนที่ 2 ของ Nissan Teana ดีกว่านะครับว่าจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวตรงนี้มีอะไรมั้ง ตรงนี้มี power outlet 1จุดนะครับ แล้วตรงนี้มีอีก1จุดแล้วก็มีช่อง USB 1จุด ตอนนี้ ไปดูด้านหลังดีกว่าผมก็อยู่ในผู้โดยสารตอนที่ 2 ของ Nissan Teana 2.5 XV ปี 2014 คันนี้นะครับคันนี้ผมลืมบอกเลขไมล์ไปเลยเดี๋ยวท่านผู้ชมบ่นผมอีกอะเดี๋ยวบอกโอ้ยพลอยไม่บอกเลขไมล์เลยนะฮะคันนี้ไมล์143,057 กิโลเมตรนะครับ ไมล์143,057 กิโลเมตรบอกอีกที แล้ว มาผู้โดยสารตอนหลัง นุ่มผมบอกได้เลยว่าสัมผัสแรกที่เข้ามานั่งเนี่ยนะทุกคนเนี่ยดูดิ ดูมือที่ผมยุบไปนะ เห็นปะ โคตรนุ่มเลยเบาะ นุ่มมากผมบอกให้ว่าเบาะโคตรนุ่มแล้ว ดู legroom ดิหูเหลือขนาดนี้เยอะมากนะครับ legroom กว้างนะครับ headroom เนี่ย สบายๆแต่ว่ามันจะดูราคาจะดูเตี้ยๆไปนิดหนึ่งนะแต่ว่า ก็ไม่ขี้เหร่ผมว่าโอเคเลยลายไม้ก็มีมาให้ด้านหลังด้วยมีแอร์ด้านหลังมาให้อีกนะครับ เดี๋ยวเปิดก่อนเมื่อกี้ใครปิดไว้ อันนี้ก็มีช่องแอร์มาให้ด้านหลังอีกนะครับแต่ว่าน่าเสียดายมันไม่มีแบบ พวกเก๊ะหรือว่าพวกช่อง power outlet มันต้องใช้ในข้างในนี้อย่างเดียวนะจริงๆมันน่าจะมีแบบพวกช่อง power outlet ด้วยนะครับแต่เบาะนุ่มนั่งได้3คนสบายๆนะครับด้านหลัง แล้วก็นี่ที่พักแขน เปิดมาเป็นที่วางแก้วนะครับด้านข้างเขามีที่วางแก้วด้วยที่ใส่ขวดน้ำได้ด้วยนะทุกคนแล้วก็ตรงนี้เป็นไฟอ่านหนังสือ เห็นไหม เปิดได้ปิดได้นะครับ นุ่มมากเลยอ่ะเบาะแบบโอ้โหสบายเลยว่ะ เบาะนั่งสบายมากเลยนะทุกคนชอบจังเลยนะครับตัวนี้เป็นปี 2014 ด้วยนะเดี๋ยวเราไปดูคุยกันเรื่องของราคาค่าตัวของเจ้า Nissan Teana คันนี้ดีกว่านะครับว่าจะขายเท่าไหร่ แล้วผมบอกได้เลยว่าใครอยากจะดูตัวเก่าๆที่ผมรีวิวไว้แล้วคันสีดำเหมือนกันนะก็ เข้าไปหาดูได้เลยนะครับแล้วก็ตัวสีเทาเนี่ยเข้าไปหาดูได้เลยหรือว่ากดลิงก์ตรงนี้ก็ได้สีเทาจะขึ้นอ่ะไป ปุ๊บโอ้โหออกสบายง่ายๆนะฮะสำหรับราคาค่าตัวของเจ้าคันนี้นะทุกคน ผมต้องบอกได้เลยนะครับว่า ราคาเนี่ยถูกมากๆคันนี้เป็นไม่ใช่ปี 2010 ไม่ใช่ปี 2014 ด้วยนะครับคันนี้เป็นปี 2015 พูดผิดนะฮะไม่ใช่ปี 2014 คันนี้เป็นปี 2015 นะครับขายอยู่ที่ 649,000 บาทเท่านั้นเองโหราคานี้ผ่อนเพียงแค่ 13,000 บาทเท่านั้นนะครับสำหรับ Nissan Teana สีดำ 2.5 XV ปี 2015 คันนี้บอกราคาอีกทีนะครับ 649,000 บาทเท่านั้นเองนะฮะสำหรับใครที่ชอบคลิปวิดีโอแบบนี้นะครับแล้วชอบในการที่ผมรีวิวรถแบบนี้ผมบอกได้เลยว่าผมรีวิวตามความเป็นจริงอะไรดีบอกดีอะไรไม่ดีบอกไม่ดีเลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ดูคลิปนี้จบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนด้วยนะครับ